ที่จะไล่สัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยออกจากป่าได้แล้วนะ
อย่าเลยนะท่าน หากท่านไล่สัตว์ทั้งสองนี้ออกไปจากป่าแล้ว เดี๋ยวป่าของเราก็จะถูกทำลาย เพราะถ้าไม่มีราชสีห์กับเสืออยู่ ใครๆก็จะเข้ามาทำลายป่าได้นะท่าน
แต่เราทนไม่ไหวเราไม่ทนให้กลิ่นเหม็นอยู่ในป่านี้อีกแล้ว
เฮ้อ มื้อเนี้ยอร่อยกว่ามื้ออื่นเลยนะท่านว่ามะ
นั่นนะสิ เนื้อสัตว์ตัวนี้มันหวานจริงๆ แต่ว่าพักเนี้ยท่านเจริญอาหารเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ดูอ้วนท้วนขึ้นมากเลยนะ
<laughs> ท่านก็เหมือนกันล่ะ <laughs>
<laughs> หัวเราะอย่างมีความสุขกันเข้าไป รีบกินซะ มื้อเนี่ยจะเป็นมื้อสุดท้ายของพวกเจ้าในป่านี้แล้ว
รุกขเทวดาแปลงร่างเป็นยักษ์เพื่อขับไล่ราชสีห์กับเสือให้ออกไปจากป่าตามแผนที่ได้วางไว้
คราวนี้แหละเจ้าราชสีห์เจ้าเสือเอ้ยได้วิ่งหนีเตลิดออกไปจากป่าแน่ๆ <laughs>
นี่เจ้าสัตว์น้อยทั้งสอง เจ้าจงออกไปจากป่านี้ได้แล้ว เจ้าทั้งสองทำให้ป่าสกปรก สัตว์อย่างพวกเจ้าไม่สมควรอยู่ในป่าแห่งนี้
ใคร ใครกล้าเรียกเราว่าเจ้าสัตว์น้อย เจ้าได้ยินไหมเจ้าราชสีห์
นั่นนะสิ อย่างเนี้ยมันต้องไล่ให้กระเจิดกันหน่อยละน้อยมาบังอาจไล่เราได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยยักษ์ เจ้าราชสีห์ ยักษ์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 
เยอะจริงๆด้วยเจ้าจมูนิ่งอยู่ทำไมล่ะปาดดีกว่า
<laughs> เป็นยังไงล่ะ นึกว่าจะแน่จริงหนีตูดเปิดไปแล้ว <laughs>
เฮ้อ เราเตือนท่านแล้วนะ คอยดูเถอะ ปัญหามันจะไม่เท่านี้หรอกท่านลุกขเทวดาเอ๋ย
เห็นไหมล่ะท่านพอเจ้าราชสีห์กับเจ้าเสือออกไปแล้วเนี่ยป่าของเราก็ดูสงบร่มเย็นขึ้นเยอะเลยนะดูสิสัตว์น้อยใหญ่ดูมีความสุขขึ้นตั้งเยอะ
มันจะไม่สงบจริงอย่างที่ท่านว่านะสิเมื่อสัตว์ทั้งสองนั้นไม่อยู่แล้ว คราวเนี้ยชาวบ้านก็คงเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าแห่งนี้แน่ๆ
ท่านอย่ากลัวไปเลยนะต้นไม้ในป่าเนี่ยมีเยอะแยะชาวบ้านจะตัดไปต้นสองต้นมันคงไม่หมดป่าง่ายๆหรอก <laughs>
เฮ้ยพวกเราเดินมาในป่าก็ลึกกันแล้วอ่ะทำไมไม่เห็นรอยเท้าของราชสีห์กับเสือเลย
ไม่มีรอยเท้าพวกมันแสดงว่าพวกมันต้องไม่ได้อยู่ในป่านี้แล้วแน่ๆเลย
งั้นก็ทางสะดวกนะสิ <laughs> มีทางทำมาหากินใหม่แล้วละสิพวกเรา <laughs> เอาเร็วพวกเราเร่งมือกันหน่อยช่วยกันตัดช่วยกันถางให้เสร็จ
ดีจังเลยนะเจ้าสัตว์สองตัวเนี่ยไม่อยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรกันอีกนะพวกเรา
เป็นยังไงล่ะท่าน เห็นหรือยัง เป็นอย่างที่เราบอกท่านตั้งแต่แรกเห็นไหม
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าชาวบ้านเขาจะเข้ามาตัดต้นไม้กันเยอะแยะขนาดเนี้ยไอ้เราก็คิดว่าแค่ตัดต้นสองต้น
อีกหน่อยต้นที่ท่านสถิตอยู่ก็คงโดนตัดเหมือนกันล่ะ
เฮ้ยจะทำยังไงดีล่ะท่านถ้าต้นไม้ที่เราสถิตอยู่เนี่ยโดนตัดแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะไม่น่าเลยไม่น่าไล่เจ้าราชสีห์กับเจ้าเสือออกไปเลยท่านช่วยเราคิดหน่อยเถอะว่าต้องทำยังไง
ก็มีอยู่ทางเดียวแหละท่าน ท่านน่ะต้องไปชวนเสือกับราชสีห์ให้มาอยู่ในป่านี้เหมือนแต่ก่อน แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าสัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยจะอยู่อีกหรือเปล่า ก็ท่านน่ะแกล้งเขาไว้ซะหนักเหมือนกันนะเนี่ย
รุกขเทวดาทนความเดือดร้อนที่ได้รับจากชาวบ้านไม่ไหวจึงไปอ้อนวอนราชสีห์และเสือให้กลับมาอยู่ที่ป่าดังเดิม
เจ้าทั้งสองน่ะกลับไปอยู่ที่ป่าเหมือนเดิมเถอะเพราะป่าแห่งนั้นขาดเจ้าทั้งสองไปอะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมมันแย่ไปหมด
ไม่หรอก ใครล่ะจะกล้าไปอยู่ ในป่านั้นน่ะมียักษ์ด้วยนะ
ใช่ เราจะไม่ไปอยู่ที่ป่าแห่งนั้นอีกแล้ว ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตเลย เจ้ายักษ์ตัวเนี้ยจะจับเรากินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
พวกเจ้าอย่ากลัวไปเลยป่านั้นน่ะไม่มียักษ์เย็กที่ไหนหรอกที่พวกเจ้าเห็นวันนั้นน่ะเป็นเราเองแหละ
อ้าว แล้วท่านจะแปลงกายเป็นยักษ์มาไล่พวกเราทำไมล่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะเราไม่อยากให้ป่าสกปรกไปด้วยซากศพของพวกสัตว์ป่านะสิและเราน่ะก็ทนกลิ่นเหม็นของซากศพที่ท่านกินเหลือไว้เกลื่อนกลาดไม่ไหวด้วย
ถ้าอย่างนั้นน่ะท่านจะมาชวนพวกเราไปอยู่ในป่านั้นอีกทำไม หากเราทั้งสองไปอยู่ท่านก็จะได้กินเหม็นของซากศพพวกนั้นอีกแล้วท่านจะทนไหวเหรอ
ไม่หรอกเหม็นนิดเหม็นหน่อยเราทนได้เจ้าทั้งสองน่ะกลับไปอยู่ในป่านั่นน่ะเหมือนเดิมเถอะนะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะชาวบ้านเขาก็คงจะเข้ามาตัดไม้ในป่าจนหมดป่านั่นน่ะก็ต้องกลายเป็นเรือกสวนไร่นาไปหมดแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน ต้นไม้ที่เราสถิตอยู่ก็คงจะโดนตัดไปด้วย
นั่นเป็นปัญหาที่ท่านต้องแก้เองแล้วล่ะพวกเราคงช่วยอะไรท่านไม่ได้
ใช่เราทั้งสองไม่อยากกลับไปอยู่ที่ป่านั้นอีกแล้วในป่าที่เราอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ที่นั่นเลยเราอยู่ที่นี่ก็สุขสบายดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องย้ายไปไหนท่านน่ะไปจัดการกับปัญหาของท่านเองเถอะ
แม้รุกขเทวดาจะอ้อนวอนเท่าไหร่ราชสีห์กับเสือก็ไม่สนใจที่จะกลับไปอยู่ในป่าอย่างเดิมรุกขเทวดากลับเข้าป่าไปอย่างผิดหวังไม่นานป่านั้นก็กลายเป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านไปไม่มีสภาพเหมือนป่าอย่างเดิมอีกต่อไปแล้ว รุกขเทวดาผู้ไม่ฉลาดในการนั้นกำเนิดเป็นพระโกกาลิกะ ส่วนรุกขเทวดาผู้ฉลาดในการนั้นเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า